สวัสดีค่ะ วไลรักษ์พรรณไม้พาเพื่อนๆชมรังบอนสีใหม่ของเราค่ะ เนี่ย เราย้ายน้องๆออกจากรังเก่าซึ่งมีความแออัดมาก เราย้ายมาอยู่รังใหญ่แล้วค่ะ ตอนจากนี้ไปน้องๆเราจะโต และก็น่าจะกอใหญ่กว่านี้แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เขาอยู่กันอย่างแออัดมาก ตอนนี้เอามาอยู่รังใหม่แล้ว จะได้ขยับขยายได้เต็มที่นะคะ เพื่อนๆคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ตอนเอาออกจากรังเก่าออกมาวางข้างนอกเตรียมเข้ารังใหม่ น้องเขางอแงนิดหน่อยค่ะ หน้างอคอหักกัน <laughs> หน้างอคอหักกันเลยค่ะ เหมือนตกใจนะคะ เนี่ยคือข้อเสียของบอนที่เลี้ยงในตู้นานๆ เขาก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เนี่ยหน้างอคอหัก เดี๋ยวเขาก็ฟื้นค่ะ เพราะว่าเรามาย้ายรังบอนสีช่วงเที่ยงค่ะ เพื่อนๆค่ะ หน้างอกันเป็นแถวเลย เห็นไหมคะ บอนสีของเรามีชื่อบ้าง ไม่มีชื่อบ้าง หาชื่ออยู่เรื่อยๆ เจอบ้างไม่เจอบ้างค่ะ เพื่อนๆคะ มีทั้งลูกไม้ มีทั้งบอนสีที่มีชื่อ นี่ค่ะ มาอยู่ที่มีสเปซกว้างๆหน่อยก็จะสวยค่ะ ต่อไปนี้โตเต็มที่แน่นอน สวยไหมคะ นี่ย้ายออกมาแล้วหน้างอกันเป็นแถวเลย <laughs> วันศุกร์ วันศุกร์ของเรา วันศุกร์ของเรา โอ้ยนะ ดู จะน้อยใจไปถึงไหน แม่เอามาอยู่รังใหญ่ ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวหนูจะสบายกว่าเดิม หน้างอเลย เสร็จแล้วค่ะ รังบอนใหม่ของเรา สั่งไปวันจันทร์มาถึงเมื่อกี้ แล้วก็จัดเลยค่ะ รีบเปลี่ยน น้องมาอยู่ที่ใหม่ให้กว้างใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตความเจริญเติบโตของเขาต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ